นิยายรักเรื่อง ลบเหลี่ยมมังกรแต่งโดยตา Anutta ตอนที่ 9และฉันก็ได้กลับมาพบกับเธออีกครั้งในแบบที่ทำให้ฉันตกตะลึงกับสาวสดใสในแบบที่แตกต่างจากที่ฉันเคยได้เจอ เขายิ้มอย่างอารมณ์ดี ให้ตายเถอะ ฉันเคยเห็นเธอมานานเพราะเธอเป็นเพื่อนของเนตร ไม่มีใครที่เป็นเพื่อนของน้องสาวที่ฉันไม่เคยรู้จัก น่าแปลก ที่น้องสาวของฉันพยายามขอร้องให้เราพบกัน พราวพิลาศใบหน้าร้อนผะผ่าว เพราะสิ่งที่เขาพูดมันไม่ได้ผิดไปจากเดิมเลยสักคำเดียว มันเป็นจริงตามนั้น เธอจึงกระแอมเบาๆ พยายามจะเปลี่ยนเรื่อง เพราะสำหรับเธอกับเขามันไม่มีทางเป็นไปได้ รู้ตัวหรือยังคะว่าคนในคลิปเป็นใคร เขายิ้มมุมปากยักไหล่นิดๆ โชคร้ายที่ไม่รู้ พวกบอดี้การ์ดใส่สูทดูข้างหลังมันก็เหมือนกันหมด ข้อนี้เขาเองก็จนปัญญา ก่อนที่เขาจะคิดภาพอันเลวร้าย เขาเกือบจะเสียน้องสาวไป และเรื่องสูญเสียก็เกือบจะเกิดขึ้นอีกครั้งกับภาพเดิมๆ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ เขาขยับเข้าไปใกล้ แม้เธอจะปรามเขาด้วยสายตาของเธอแต่ทว่าเขาไม่สน ในเมื่อเขาพยายามแสดงเจตจำนงของเขาที่มีต่อเธอ กระทั่งเขาดึงเก้าอี้จากชุดรับแขกเล็กๆ มานั่งข้างเตียงของเธอ ก่อนอื่นฉันต้องขอบคุณเธอทั้งเรื่องพ่อของเธอและเรื่องของเธอ แองเจิล และเขายักไหล่ ท่าทางน่ามองและหลายครั้งเธอเองก็ละสายตาจากเขาไม่ได้ ฉันเสียใจที่ต้องการเธอจนหูอื้อตาลายแต่ เขาหยุดนิ่งมองเธอเนิ่นนาน และฉันจะไม่ปฏิเสธว่าฉันก็ยังต้องการเธออยู่ เขาสารภาพ ดวงตาคมไม่ละลดไปจากสายตา และเขา ไม่อายยิ่งเมื่อได้รู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหนกับครอบครัวของเขา และเขาไม่อาจละภาพของเธอ ความหลงใหลที่เขามี และนี่เองที่ดวงตากลมโตจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ แต่เธอก็กลืนน้ำลายลงคอก่อนจะเม้มปากนิดๆ ใช้สมองที่มีอยู่น้อยนิดคิดจำแนก เขาบอกว่าเขาต้องการเธอ ไม่ได้แปลว่าเขารักหรือต้องการจะจีบเธอ ในแบบที่เป็นกิจลักษณะนี่นา หัวใจตื่นเต้น ที่มีอยู่ก่อนจึงเต้นช้าลง ทั้งที่ฉันปฏิเสธนะหรือคะ เธอพ่นลมออกจากจมูก คุณก็เห็นแล้วว่าฉันไม่เหมือนคนอื่น ใช่ และเพราะเหตุนี้แหละ ที่ทำให้ฉันอยากจะเปลี่ยนใจเธอ เขาบอกง่ายๆ อย่างกับกำลังจะปอกกล้วยเข้าปาก ทั้งๆที่เขาก็เห็นแล้ว เอาล่ะค่ะ ฉันไม่ได้สนุกไปกับคุณหรอกนะ ฉันเห็นด้วย เขาตอบหน้าตาเฉย ทำเอาพราวพิราชจ้องเขาด้วยอาการประเมิน เขาจะมาไม้ไหนกันแน่เนี่ย เธอเริ่มกอดอก จ้องมองเขาด้วยท่าทางไม่น่าไว้ใจ เธอไม่ไว้ใจเขา พอๆกับที่ไม่ไว้ใจตัวเอง และเพราะเขามองเธอว่าง่ายมาตั้งแต่แรก และเขาตัดสินเธอด้วยเงิน เอาอำนาจของเขามาบีบบังคับ ทั้งที่เธอปฏิเสธและมีศักดิ์ศรี เพียงเพราะคำว่าต้องการของเขาเพียงคำเดียว และเธอไม่เชื่อเขา จึงยิ้มออกมาเหมือนมันเป็นเรื่องไร้สาระ เราจะดูกันไปเรื่อยๆ แองเจิล แล้วฉันจะพิสูจน์ให้เธอเห็น เธอไม่ชอบน้ำเสียงจริงจังของเขา รวมถึงแววตาเอาจริงของเขาด้วย ในฐานะอะไรคะ แค่ต้องการ คนคั่นเวลา หรือ สัญญาที่คุณจะเขียนขึ้นมา คนรัก เขาพูดขัดขึ้นมาเฉยๆ ทำเอาพราวพิราชอ้าปากค้างไปเลย และแน่นอนเธอไม่เชื่อเขาหรอก ต่อให้เขาบอกว่าเขาจะพิสูจน์กับเธอ ก็เถอะนะ มันก็ยังยากอยู่ดี รู้ไหมพราวพิราช ถ้าเธอต้องการเงินทุกอย่างมันจะง่ายสำหรับฉันมาก แต่เธอไม่ใช่ผู้หญิงประเภทนั้น และฉันพอจะรู้ว่าเธอคือใคร ฉันจึงไม่คิดจะทำแบบนั้นกับเธอ เธอพยักหน้า อ๋อ ถ้าเพราะครอบครัวของฉัน เพราะครอบครัวของฉันใช่ไหมคะ คุณก็เลย จะขอบคุณมาก หากว่าเธอไม่คิดเรื่องนั้น ฉันไม่ได้มองเธอแบบนั้นหรอกนะ อันที่จริง เขาคิดถึงภาพของเธอที่เข้มแข็ง เธอเด็ดเดี่ยว กล้าที่จะปฏิเสธเขา ภาพที่เธอเฉิดฉายบนเวที และทุกๆอย่างแบบที่เธอเป็น มันถูกใจเขาที่สุด แองเจิล ฉันแค่อยากให้เธอมองฉันให้ดีกว่าเดิม เธอหรี่ตาลง เมื่อท่าทางการพูดการจาของเขายังไม่เปลี่ยนไปจากเดิม จู่ๆ เสียงโทรศัพท์ของเขาก็สั่น และมันทำให้เขาละสายตาจากดวงตาคมกลมโตที่มองเขาด้วยความกังขา ทนายความน่ะ เขาบอกสีหน้าค่อนข้างเครียดก่อนจะลุกขึ้นยืน พักผ่อนซะแองเจิล และไม่ทันได้รู้ตัวเขาก็ก้มลงอย่างรวดเร็ว เพื่อจะจูบหน้าผากมนของเธอ ทำเอาเธอตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ความรู้สึกตกใจทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง และเธอทำอะไรไม่ถูกบวกกับอาการระแวงว่าเขาอาจจะทำอะไรที่มากไปกว่านี้ แต่ทว่าเขาก็ทำเพียงแค่นั้น เมื่อเขาเดินออกไปจากห้องของเธอโดยไม่ลืมจะปิดไฟ เหลือแค่เสียงแสงไฟสลัวๆสีส้มอ่อน ทำให้บรรยากาศในห้องของเธอน่านอน มือของเธอเย็นนิดๆ ขณะที่ขยับขึ้นมาแตะหน้าผากของเธอช้าๆ ราวกับว่าเธอฝันไป คนรัก เธอพูดออกมาอย่างแผ่วเบา ก่อนจะยิ้มเหมือนมันเป็นเรื่องตลก คนอย่างเขาเคยมีความรักด้วยหรอ เขาอายุเท่าไหร่นะ คำถามเกิดขึ้นในใจมากมาย ก่อนจะเบ้ปากอย่างขัดใจ ถึงแม้น้องสาวของเขาจะอยากให้เธอได้เจอกับเขาก็ใช่ว่าจะมีอะไรอะไรที่เหมือนกันทุกอย่างเสมอไหร่ เขาเป็นยังไงชีวิตจริง นิสัยส่วนตัวของเขาล่ะ เป็นยังไง เธอยังนึกภาพไม่ออก นอกจากจะเห็นว่าเขาเป็นจอมบงการ เขาอยากได้อะไรก็ต้องได้ และเธอไม่ชอบ อาการต่อต้านที่มีต่อเขาจึงมากกว่าจะอ่อนไหว แม้ว่าจะรู้ตัวดีว่าอันที่จริงแล้วเธอไม่ได้เหมาะกับเขาเลยสักนิด ทั้งฐานะและชาติตระกูล พาวพิลาสขยับตัวลงนอนรู้สึกปวดแผลตุบๆ เธอคิดอะไรสับสนวุ่นวายไปหมด กว่าจะหลับก็ใช้เวลานานพอควร แต่ยังไม่แคล้วตื่นเร็วกว่าปกติ อาจเป็นเพราะแปลกที่ พาวพิลาสไม่รู้จะเริ่มทำอะไรก่อน เพราะนี่ไม่ใช่บ้านของเธอ ไม่มีใครบอกอะไรเธอไว้ แต่เธอควรจะไปเรียนไม่ใช่หรอ เธอบอกตัวเอง เมื่อคิดได้ดังนั้นจึงลุกขึ้น พยายามทำความสะอาดร่างกาย เช็ดตัวเท่าที่จะทำได้ แต่งชุดเดิมที่สวมตอนรับประทานอาหารมื้อเย็นเมื่อวานนี้ และออกมานอกห้อง เธอไม่เห็นใคร นอกจากชายใส่สูทที่เผอิญเดินผ่านมา ซึ่งน่าจะเป็นบอดี้การ์ดของมังกร ขอโทษค่ะ ฉันอยากได้แท็กซี่สักคัน เธอบอกด้วยรอยยิ้มอันสุภาพ ซึ่งอีกฝ่ายมีท่าทีอึกอัก ไม่ทราบว่า คุณหนูจะไปไหนหรือครับ เธอมองบอดี้การ์ดด้วยความไม่เข้าใจ ก็อยากกลับบ้านนะสิคะ วันนี้ฉันมีเรียนนะ และฉันไม่มีชุดนักศึกษา และฉันก็ต้องการข้าวของบางส่วนของฉันด้วย เธอแค่คิดว่าเรื่องแค่นี้ไม่น่าจะต้องถาม ซึ่งบอดี้การ์ดคนไทยแท้ทำหน้าไม่ถูกเพราะถูกสั่งให้เฝ้ารอบบ้าน และห้ามทุกคนในบ้านออกจากบ้าน โดยเฉพาะพราวพิลาสและเนตรฤทัย ผมว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีนะครับ คุณควรต้องรอคุณดราก้อนเสียก่อน เธอทำปากยื่นถอนใจออกมาอีกเฮือก ทำไมต้องรอเขาล่ะ ก็เพราะเธอยังไม่ปลอดภัยนะสิแองเจิล เสียงทุ้มดังขึ้นทางด้านหลังของเธอ และเธอก็รีบหันมาทางเขา ท่าทางประหม่านิดหน่อย กระทั่งเห็นเขามีสีหน้าบึ้งตึง ท่าทางของเขาเหมือนยังไม่ได้นอน คิดเอาไว้อยู่แล้วว่าเธอจะต้องหาเรื่องออกไปเจ็บตัวอีก เขาทำเสียงดุ สะบัดมือไล่คนของเขา อีกฝ่ายจึงเดินถอยออกไปเงียบๆ เขามองชุดของเธออย่างรวดเร็วด้วยดวงตาคมดุ ก่อนจะรวบเอวของเธอเข้ามาใกล้จนเธอตกใจ ก่อนที่จมูกโด่งจะสัมผัสขมับของเธออย่างฉิวเฉียด จนเธอรีบวางมือบนอกของเขาหมายจะผลัก แต่เขาชิงปล่อยเสียก่อน เพิ่ง6 โมงเช้า หาอะไรกินเบาๆก่อนดีกว่า เขาเปลี่ยนมาจูงมือเธอ ก้มลงกระซิบข้างหูของเธอเบาๆ ฉันชอบนะที่เธอสวมชุดนี้ เอาไว้จะเลือก มาให้ใส่อีกหลายๆชุด เขาบอกยิ้มๆ ดวงตาเป็นประกายระยิบระยับ จนเธอเผลอหวั่นไหว ผิวแก้มของเธอร้อนผะผ่าว เขาช่างทำให้เธอมีปฏิกิริยาที่เธอตั้งรับไม่ทันเขาอยู่เสมอ เมื่อคืนฉันให้คนไปดูที่บ้านของเธอให้ เห็นว่าทุกคนสบายดี นั่นแหละที่ทำให้เธอเงยหน้ามองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ เพราะลึกๆแล้วเธอก็แอบห่วง แต่ดูท่าว่าคนบ้านของเธอจะไม่ค่อยแปลกใจที่เธอไม่ค่อยอยู่บ้าน เธอถอนใจนิดๆ ก็เพราะทุกคนรู้นะสิคะว่าฉันต้องทำงาน เขาทำเสียงอืออในลำคอเหมือนรับรู้ ตำรวจไปถามหาเธอที่บ้าน ป้าเธอก็เลยไม่กล้าชวนขามาเล่นเหมือนอย่างที่เคย เขาขยิบตาให้เธอ ทำให้เธอนึกขำ สิ่งเดียวที่ป้าของฉันกลัว เขายิ้มกว้าง เมื่อเห็นรอยยิ้มของเธอ แม้จะเล็กน้อย แต่เขาก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เห็นมัน มานั่งตรงนี้ เขาดึงมือเธอให้มานั่งข้างๆกันกับเขา ซึ่งปกติมันเป็นที่สำหรับเนตรฤทัย พาวพิราชนั่งจุ้มปุ๊กลงกับที่นั่งตามแรงดึงของเขา เธอค้อนเขานิดๆ ขณะที่เขายิ้มอย่างอารมณ์ดีแม้ว่าจะไม่ได้นอนเลยทั้งคืน แต่เธอก็เป็นแรงใจของเขา รอยยิ้มของเขาทำให้เธอเผลอมอง แม้จะมีริ้วรอยเล็กๆ แต่เขาก็ยังดูน่ามองสำหรับเธอ อยากกินอะไร เจ้าของบ้านถามอย่างอารมณ์ดีแต่เธอส่ายศีรษะ ปกติตอนเช้าจะไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ เธอตอบเรียบง่าย เขาจึงต่อคำให้ ต่อไปถ้ามาอยู่ที่นี่ ต้องกินทุกเช้าไม่อย่างนั้นคุณมุกราตรีจะโกรธ เขานึกถึงมารดาของเขาที่เจ้ากี้เจ้าการให้ทุกคนในบ้านกินอาหารเช้าให้อิ่มท้อง ต่อให้เมาแฮงแค่ไหนก็ต้องกิน โจ๊กกุ้งก็แล้วกัน เขาตัดสินใจให้เธออย่างเสร็จสรรพ ขณะที่เขาเลือก ABF จานโต ก่อนที่เขาจะเรียกใครสักคน ออกไปคุยอะไรกันสักครู่ และเดินกลับเข้ามาพร้อมกับกาแฟดำกลิ่นหอมๆ เธอเม้มปากชะโงกมองกาแฟของเขาเพราะสนใจกลิ่นกาแฟหอมๆเป็นทุนเดิม อยากชิมหรอ เขาถามยิ้มยิ้ม ปลายนิ้วไล้อยู่ที่แก้มนวลของเธออย่างวิสาสะ เธอจึงปัดมันออกค้อนเขานิดๆ เพราะเขาชอบหาเศษหาเลยกับเธออยู่เรื่อย เรียกรอยยิ้มของคนตัวโต เขาจึงเลื่อนแก้วขอบทอง ให้เธอใกล้ๆ พอดีขนมปังปิ้งหอมๆลงวางพอดี จึงแอบเอาช้อนที่วางอยู่ข้างแก้วตักชิมรสขม กลิ่นหอม ทำให้เธอยิ้มอย่างอารมณ์ดี กัดขนมปังที่เพิ่งปิ้งหอมๆ ทำให้เธอสดชื่นขึ้นเป็นกอง พาวพิราช เธอจะรู้ไหมว่าท่าทางแบบนั้นของเธอ มันทำให้เขามีความสุขที่ได้มอง มีสาวๆมากมาย ที่กินอาหารเช้ากับเขา แต่เขาไม่เคยสนใจใครเท่านี้ เท่าตอนนี้ที่เขาไม่อาจละสายตาไปจากเธอ นี่หรือเปล่านะคำว่าตกหลุมรัก เจ้าพ่อแอบถามตัวเองในใจ คำถามต่อมา ชาตินี้เขาเคยตกหลุมรักใครบ้างหรือเปล่านะ เขาพยายามคิด แต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก จนแล้วจนรอดเขาก็เลิกถาม เอาแต่สนใจสาวน้อยที่พอใจกับกลิ่นหอมของกาแฟขี้ชะมดของเขา ซึ่งเจ้าตัวปฏิเสธการดื่มแต่ชอบดมกลิ่นหอมมากกว่า จนเขาเผลอหอมแก้มนวลดังฟอด จนเจ้าตัวเขินจนแก้มแดงและทุบเข้าไปแรงๆอีกหลายอัก เพราะเขินคนของเขา ที่มองมา พร้อมกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ จบแล้วนะคะ ลบเหลี่ยมมังกรตอนที่ 9 นะคะ ตามมีเวลาเขียนเท่านี้แหละ ต้องขออภัยอย่างรุนแรงเลยเนาะ ก็ ช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะ งานค่อนข้างเยอะเนาะ ตาค่อนข้างเครียดค่ะ ก็เลยเขียนนิยาย มีเวลาเขียนน้อยค่ะ แล้วก็ไอเดียยังไม่ค่อยมีเนาะ เพราะว่า พอมันมีอาการเครียดเนาะ มันก็เลย ไม่ค่อยมีไอเดียเท่าไหร่ เหมือนประมาณว่าหัวมันแบงแบงบายบายไปเนาะ มันแบงแบงไปอะ ตาคิดว่าคงมีคนเคยเป็นเนาะ ก็ นั่นแหละค่ะ ตาก็พยายามคิดเนาะ พยายามหาวิธีว่า จะเขียนออกมาในแนวไหนแบบไหนอะไรเงี้ยเนาะ มันก็พยายามแล้วแหละ ก็ออกมาได้ประมาณนี้นะคะ มันอาจจะเหมือนเรื่อง คล้ายๆเรื่องมาเฟียเรื่องอื่นๆเนาะ แต่ว่า ก็พยายามบิดไปให้มันไม่คล้ายเนาะ ถ้าทำให้ใครหลายคนเบื่อตาก็ต้องขอโทษด้วยกันแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังยังไงก็ถ้าชอบก็ฝาก ตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมจ่ายรายได้เนาะ จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยกันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์นะ ขอบคุณสำหรับ การให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ หลายๆเรื่องเนาะ เพื่อนเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะคะ หาตอนไหนของตาไม่เจอก็เข้าไปใน playlist ของตาได้เลยเนาะ มีนิยายดีๆ อ้อ ที่ตาเพิ่งโพสต์ไปมีเรื่องอะไรนะ รักนี้ที่รอ <laughs> ตาก็ลืมไปแล้วว่าตาเริ่มลงนิยายครั้งแรก ในเดือนพฤศจิกาเนาะ แต่จำวันที่ไม่ได้ ถ้าอยากฟังผลงานนะคะ นี่คือเรื่องแรกที่ตาลงเนาะ เรื่องรักนี้ที่รอนะคะ ก็จะเป็นรักใสๆเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ พระเอกเขาก็จะเป็น เจ้าพ่อประมาณนี้ เจ้าพ่อเป็น แต่ก็ไม่เชิงเจ้าพ่อมาเฟียเท่าไหร่ แต่ก็มีอำนาจ มีเงินมากพอเนาะ ก็ตาถนัดเขียนในแนวนี้เนาะ ถ้าเป็นแฟนนิยายตาก็จะรู้ดีนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับการติดตามรับฟัง เข้าไปฟังฟรีๆได้เลยนะคะ ก็แค่อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยกันแล้วกัน ถ้าไม่รู้ว่าเงินเดือนจ่ายไงก็เข้าไปฟังคลิปอื่นนะคะ จะได้รู้ เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ช่วงนี้ตาจะลงได้ประมาณแค่ 1 หรือ 2 คลิปนะคะ ยังไงก็กดกระดิ่งเตรียมไว้เนาะ เผื่อว่าจะมีโอกาสได้ฟัง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ รักนะคะ รักษาสุขภาพด้วย บุญรักษา สวัสดีค่ะ